สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าน่าจับตามองอย่างยิ่งเลยนะครับ คือความสัมพันธ์ที่เคยว่ากันว่าเหนียวแน่นเหมือนพี่น้อง ระหว่างจีนกับกัมพูชา ตอนนี้ดูเหมือนกำลังจะพังทลายลงครับ
ใช่ค่ะ มีสัญญาณที่ชัดเจนมาก
เรามีข้อมูลที่น่าสนใจจากหลายแหล่งเลย ที่ชี้ไปในทางทิศทางเดียวกันว่า รัฐบาลปักกิ่งตอนนี้ไม่พอใจตระกูลหุนอย่างรุนแรง
อืม
ถึงขั้นที่ว่าอาจจะกำลังเตรียมเปลี่ยนตัวผู้นำกัมพูชากันเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า รอยร้าวที่ว่านี้มันเกิดจากอะไรกันแน่
ค่ะ เรื่องนี้มันไปไกลกว่าแค่ความขัดแย้งทางการทูตธรรมดาธรรมดาแล้วนะคะ แต่มันเป็นภาพสะท้อนของเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนมากๆ ที่มีกัมพูชาเป็นเหมือนกระดานหมากรุก
อ๋อ
แล้วก็มีปัญหาภายในที่หมักหมมมานานเป็นเชื้อไฟชั้นดีเลยค่ะ สถานการณ์ตอนนี้เรียกได้ว่าตึงเครียดถึงขีดสุดจริง ๆ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าว่า อะไรคือฝั่งเส้นสุดท้ายที่ทำให้เรื่องนี้มันประทุขึ้นมา ข้อมูลที่เราได้มานี่ชี้ไปที่เหตุการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จุดเริ่มต้นที่เห็นได้ชัดที่สุดคือตรงนั้นเลย ในช่วงที่มีความขัดแย้งกันเนี่ย จีนเสนอตัวทันทีเลยนะคะ ว่าจะขอเป็นคนกลางช่วยเจรจาให้
ซึ่งก็ดูสมเหตุสมผลนะครับ ในฐานะพี่ใหญ่
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เป็นอย่างนั้นเลย กัมพูชากลับเลือกที่จะไปคุยกับอีกขั้วอำนาจหนึ่งแทน
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่า แทนที่จะคุยกับจีนที่เสนอตัวมา กลับไปดึงคนอื่นเข้ามาเหรอครับ
ไม่ใช่แค่คนอื่นค่ะ แต่เป็นสหรัฐอเมริกาในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เลยด้วยซ้ำ
โอ้โห
มีการระบุชัดเจนถึงวงเจรจาในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ซึ่งภาพที่ออกมามันชัดมาก คือในวงนั้นไม่มีจีน แต่กลับมีสหรัฐกับมาเลเซียนั่งเป็นสักขีพยานอยู่ข้างๆกัมพูชา
โอ้โห ในภาษาการทูตนี่คือการตบหน้ากันกลางสี่แยกเลยใช่ไหมครับ คือจีนอุตส่าห์ปูทางมาให้แต่กลับถูกเมินแล้วไปจูงมือคู่แข่งตัวฉกาจเข้ามาในวงแทน
คำว่าตบหน้านี่อาจจะยังน้อยไปด้วยซ้ำค่ะ เพราะต้องเข้าใจก่อนว่า เดิมทีจีนกับไทยเคยคุยกันไว้แล้วว่า ประเด็นพิพาทแบบนี้ควรจะเป็นการเจรจาสองฝ่าย
อ๋อครับครับ
ไม่ควรมีประเทศที่สามเข้ามาแทรกแซง การที่กัมพูชาทำแบบนี้จึงไม่ใช่แค่การเสียมารยาท แต่มันคือการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนมาก
ว่ากำลังเล่นเกมอีกฝั่งหนึ่ง
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จีนยอมรับไม่ได้เลย
แล้วทำไมจีนถึงมองว่าเรื่องนี้มันร้ายแรงขนาดนั้นล่ะครับ มันเป็นแค่เรื่องของการเสียหน้า หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น
ลึกกว่านั้นเยอะมากค่ะ เรื่องนี้ต้องมองในภาพใหญ่ของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐ ที่มีเป้าหมายหลักเลยคือการปิดล้อมและสกัดอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้
ครับ
การที่กัมพูชาซึ่งเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของจีนในอาเซียน กลับไปเปิดประตูให้สหรัฐ เข้ามามีบทบาทในประเด็นที่อ่อนไหวแบบนี้ มันเท่ากับการทลายกำแพงที่จีนพยายามสร้างมาโดยตลอด ในสายตาของปักกิ่ง นี่คือการเลือกข้าง และเป็นการกระทำที่กระทบต่อความมั่นคงของจีนโดยตรงเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับว่าเรื่องการเจรจาชายแดน เป็นเหมือนการจุดไฟแต่ไฟที่ลุกโชนขนาดนี้แสดงว่ามันต้องมีเชื้อไฟที่สุมอยู่ก่อนแล้วแน่ๆ ซึ่งมันก็พาเรามาสู่ปัญหาที่กัดกินความสัมพันธ์นี้จากภายใน นั่นก็คือเรื่องของกลุ่มจีนเทาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้อันตรายกว่าเรื่องการทูตอีก เพราะมันเปลี่ยนความขัดแย้งจากเรื่องของรัฐบาลต่อรัฐบาล กลายเป็นเรื่องของความรู้สึกของประชาชนชาวจีนโดยตรง
อืม
กลุ่มจีนเทาหรือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ต่างๆ ที่ใช้กัมพูชาเป็นฐานปฏิบัติการ ได้สร้างความเสียหายให้คนจีนบนแผ่นดินใหญ่แบบมหาศาล ตัวเลขความเสียหายว่ากันว่าเป็นหลักหลายหมื่นล้านหยวนต่อปีเลยทีเดียว
หลายหมื่นล้านหยวน โห นั่นคือเงินของคนธรรมดาธรรมดาที่ถูกหลอกไป มันต้องสร้างความโกรธแค้นในสังคมจีนอย่างมหาศาลแน่
แน่นอนค่ะ และที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือ ข้อมูลหลายแหล่งชี้ตรงกันว่า รัฐบาลของฮุนเซน แล้วก็ฮุนมาเนตไม่ได้จริงจังกับการปราบปรามขบวนการเหล่านี้เลย
ๆ อ้าว
แถมยังมีข้อครหาอีกว่าอาจจะให้ความคุ้มครองกลุ่มคนเหล่านี้ด้วยซ้ำไป
พอมาถึงจุดนี้ผมเริ่มเห็นภาพแล้วว่าทำไมความรู้สึกของคนจีนถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ จากที่เคยมองว่าตระกูลหุ่นเป็นมหามิตร ตอนนี้กลายเป็นว่าคนจีนจำนวนมากมองว่าพวกเขาเป็นผู้เนรคุณ
อืม
เพราะใครๆก็รู้ว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา จีนคือผู้สนับสนุนรายใหญ่ที่สุดที่ทำให้ตระกูลหุ่นครองอำนาจได้อย่างมั่นคง ทั้งเงินทุน ทั้งการเมือง แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับเป็นการปล่อยให้คนจีนด้วยการมาทำร้ายคนจีนจากแผ่นดินกัมพูชา
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะคำว่าเนรคุณนี่คือหัวใจของเรื่องเลย ความรู้สึกนี้มันรุนแรงมาก ในบทวิเคราะห์บางชิ้นถึงกับเปรียบเทียบกับอารมณ์ร่วมของชาติในประเด็นศักดิ์ศรีอย่างเรื่องไต้หวันเลยนะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ เมื่อความรู้สึกของสาธารณชนมันแรงขนาดนี้ มันก็กลายเป็นแรงกดดันมหาศาลย้อนกลับไปที่รัฐบาลปักกิ่ง ว่าจะปล่อยให้พันธมิตรทำแบบนี้กับประชาชนของตัวเองต่อไปไม่ได้แล้ว มันเหมือนกับการสร้างฉันทามติให้รัฐบาลจีนต้องทำอะไรสักอย่างที่เด็ดขาดกับระบอบฮุนเซน
นุว่าเมื่อคอพายนั้นลุกลามบานปลายทั้งในระดับรัฐบาล และประชาชนขณะนี้ แน่นอนว่าจีนคงไม่นิ่งเฉย แล้วการเคลื่อนไหวของจีนเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่ผมว่ามันเริ่มน่าตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันไม่ใช่แค่การส่งหนังสือประท้วงแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เลยค่ะ การเคลื่อนไหวของจีนครั้งนี้มันชัดเจนและเยือกเย็นมาก มีรายงานว่าจีนได้ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์เดินทางไปกัมพูชา
ครับ
แต่ไม่ได้ไปพบรัฐบาลปัจจุบันนะคะ เขาไปพบกับบุคคลสำคัญทางการเมืองอีกคนหนึ่ง
ใครครับ
นั่นคือเจ้าฟ้าชายนโรดมจักราวุธ หัวหน้าพรรคฟุนซินเปก
เดี๋ยวเดียวนะครับ ไปพบเจ้าฟ้าชายนโรดมจักราวุธ หัวหน้าพรรคฟุนซินเปก
ใช่ค่ะ
พรรคฝ่ายค้านดั้งเดิมที่เป็นตัวแทนของฝ่ายนิยมเจ้า นี่มันไม่ใช่การส่งสัญญาณเตือนธรรมดาแล้วนะครับ มันเหมือนกับการบอกเป็นนัยยะเลยว่า เรากำลังมองหาคนใหม่อยู่
ยิ่งกว่านั้นนี่ค่ะ เพราะมีข้อมูลที่ระบุด้วยว่า การเคลื่อนไหวของเจ้าฟ้าชายนโรดมจักราวุธในช่วงหลังมานี้ อยู่ภายใต้การคุ้มครองจากรัฐบาลจีน
โห นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะชัดได้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ว่าจีนกำลังเตรียมทางเลือกใหม่เอาไว้แล้วจริง ๆ ไม่ใช่แค่การกดดัน แต่เป็นการเตรียมสถาปนาผู้นำคนใหม่ขึ้นมาเลย
การเลือกสนับสนุนบุคคลจากราชวงศ์และพรรคฟุนซินเปกนี่มีความหมายแฝงที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ เพราะพรรคนี้เคยเป็นพรรคการเมืองหลัก แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของกัมพูชายุคก่อนหุนเซน การดึงสัญลักษณ์เก่าแก่แบบนี้กลับมามันคือการท้าทายความชอบธรรมของระบอบหุนเซนโดยตรงเลย
เป็นการเดินเกมที่ฉลาดมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่การเลือกนักการเมืองหน้าใหม่ที่ไม่มีใครรู้จัก แต่เป็นการดึงสัญลักษณ์ของชาติกัมพูชาดั้งเดิมกลับมา เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับทางเลือกใหม่ที่จีนกำลังพิจารณาอยู่
อืม
มันเป็นการส่งสารไปถึงกลุ่มอำนาจเก่าและประชาชนในกัมพูชาด้วยว่า การเปลี่ยนแปลงอาจจะกำลังจะเกิดขึ้น และนี่คือโฉมหน้าของอนาคตใหม่
พอจีนเริ่มเดินเกมเปิดหน้าชกแบบนี้แล้ว มันก็อดคิดไม่ได้เลยนะครับว่าฉากจบของเรื่องนี้จะเป็นยังไง ในบทวิเคราะห์ที่เราดูกันมามีการมองไปถึงขั้นไหนครับ เห็นว่ามีบางประเด็นที่น่าตกใจมาก
ค่ะ ฉากทัศน์ในอนาคตที่ถูกพูดถึงนี่ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว บทวิเคราะห์บางแหล่งคาดการไปไกลถึงขั้นว่าจีนอาจจะเป็นผู้นำในการโค่นล้มตระกูลหุนด้วยตัวเอง
โค่นล้มเองเลย
ใช่ค่ะ และที่น่าตกใจกว่าคือไทม์ไลน์ที่คาดการณ์กันไว้ คืออาจจะเกิดขึ้นก่อนช่วงสงกรานต์นี้ด้วยซ้ำ
ก่อนสงกรานต์นี่มันเร็วมากนะครับ แล้ววิธีการที่เขาคาดการณ์กันไว้คืออะไรครับ คงไม่ใช่แค่การแทรกแซงทางการเมืองแล้วใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ มีการคาดการณ์ถึงขั้นว่า จีนอาจจะส่งกองกำลังติดอาวุธเข้ามาปฏิบัติการในกัมพูชา โดยพุ่งเป้าไปที่พื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มจีนเทาโดยตรง
อย่างเช่นที่ไหนบ้างครับ
เช่น เมืองเสียนุวิล จังหวัดสวายเรียง โดยเฉพาะที่เมืองบาเวต แล้วก็จังหวัดกำปอต ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมไซเบอร์พวกนี้ค่ะ
แต่แต่การส่งกองกำลังติดอาวุธเข้าไปในประเทศอื่น นี่มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ มันแทบจะเหมือนการประกาศสงครามเลย จีนจะกล้าทำขนาดนั้นเลยเหรอครับ หรือว่ามันมีช่องทางให้ทำได้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แม้มันจะฟังดูรุนแรงและเหมือนการละเมิดอธิปไตย แต่เราต้องไม่ลืมว่ามันมีกรณีศึกษามาก่อนแล้ว
อ๋อ
ในอดีตจีนเคยส่งกำลังตำรวจของตัวเอง เข้ามาปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งจีนเทาบนแผ่นดินกัมพูชาและทำได้สำเร็จมาแล้วครั้งหนึ่ง
อ๋อจริงด้วย เคยมีข่าวแบบนั้นจริง
ใช่ค่ะ ดังนั้นการยกระดับปฏิบัติการจึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย โดยเฉพาะเมื่อมีแรงกดดันจากประชาชนในประเทศตัวเองเป็นตัวหนุนหลัง การดำเนินการครั้งนี้อาจจะไม่ถูกเรียกว่าการรุกราน แต่เป็นปฏิบัติการพิเศษเพื่อปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของจีน
ครับ
ซึ่งก็เป็นข้ออ้างที่พอจะฟังขึ้นในเวทีโลก และมันอาจจะเป็นการชิงลงมือก่อนที่สหรัฐจะเข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่นี้มากขึ้น ซึ่งจีนมองว่าเป็นภัยคุกคามที่ยอมไม่ได้ค่ะ
ถ้าสถานการณ์มันเดินไปถึงจุดนั้นจริง ๆ ภาพอนาคตของกัมพูชานี้น่าเป็นห่วงมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับบทวิเคราะห์ส่วนที่น่ากลัวที่สุด ที่มองไปถึงขั้นว่า หากระบอบของตระกูลหุนล่มสลายลง ประเทศกัมพูชาอาจจะไม่มีอยู่บนแผนที่โลกเลยทีเดียว
ค่ะ นี่เป็นการคาดการณ์ที่ค่อนข้างสุดโต่งแต่ก็มีเหตุผลมารองรับอยู่ มันสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของรัฐกัมพูชาที่พึ่งพาอำนาจของตระกูลฮุนในการรวมศูนย์และรักษาเสถียรภาพมาอย่างยาวนาน
ถึงแม้ว่าจะเป็นในรูปแบบเผด็จการก็ตาม
ใช่ค่ะ
โอ้ นั่นเป็นภาพที่น่ากลัวมากนะครับ แค่ฟังก็รู้สึกใจหายแล้ว มันคือการบอกว่าชะตากรรมของคนทั้งชาติกำลังแขวนอยู่บนความขัดแย้งของมหาอำนาจจริง
ใช่ค่ะ หากศูนย์กลางอำนาจนี้พังทลายลง ท่ามกลางความขัดแย้งภายในที่อาจจะปะทุขึ้นมาใหม่ และการแทรกแซงจากมหาอำนาจภายนอก ไม่ใช่แค่จีนนะคะ แต่ยังมีสหรัฐหรือแม้แต่เวียดนามที่จับตามองอยู่ ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่จนควบคุมไม่ได้
ๆ อืม
ภาพที่ถูกวาดขึ้นก็คือ กัมพูชาอาจจะแตกออกเป็นส่วนๆ และชาวเขมรอาจจะกลายเป็นเพียงกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่มีรัฐชาติเป็นของตัวเอง
เหมือนกับชาวกะเหรี่ยงหรือชนกลุ่มน้อยอื่นๆเอ็มภาพที่น่าเศร้าและน่ากังวลมากจริง
คล้ายๆกันเลยค่ะ
ๆ ครับ เอาละครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ จะเห็นได้ชัดเลยว่าความสัมพันธ์จีนกัมพูชากำลังอยู่บนเส้นด้ายจริง
สรุปง่ายๆ คือ มันมีปัจจัยเร่งหลายอย่างพร้อมๆ กันค่ะ เริ่มจากการหักหน้าทางการทูตในเวทีเจรจาชายแดน ที่เป็นเหมือนการจุดชนวน
ๆ ครับ
ตามมาด้วยปัญหาจีนเทาที่กัดกร่อนความเชื่อใจ และสร้างความโกรธแค้นให้คนจีนทั้งชาติ จนเกิดเป็นความรู้สึกว่าตระกูลฮุนเป็นผู้เนรคุณ ซึ่งกลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลให้รัฐบาลจีนต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง
และการลงมือที่ว่านั้นก็ไม่ใช่แค่การส่งสารเตือน แต่เป็นการเดินเกมเตรียมเปลี่ยนตัวผู้นำคนใหม่ โดยมีเจ้าฟ้าชายนโรดมจักราวุธ เป็นตัวเลือกที่น่าจับตา
อือหือ
และอาจจะบานปลายไปถึงการใช้กำลังเข้าควบคุมพื้นที่ เพื่อจัดการปัญหาจีนเทาด้วยตัวเอง เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนและน่าติดตามอย่างยิ่งจริง ๆ ครับ
ทั้งหมดนี้อาจนำไปสู่การแทรกแซงโดยตรงจากจีน เพื่อเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเมืองของกัมพูชาอย่างถอนรากถอนโคน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะผลกระทบของมันจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกัมพูชาแน่นอน
จะส่งผลกระทบไปทั่วทั้งภูมิภาค
ใช่ค่ะ มันจะส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราขบคิดกันต่อ
ใช่ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามที่สำคัญมากว่า ในความสัมพันธ์ระหว่างรัฐผู้อุปถัมภ์กับรัฐในอุปถัมภ์เมื่อผลประโยชน์ของชาติเริ่มขัดแย้งกันอย่างรุนแรง เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการสนับสนุนกับการเข้าควบคุมมันอยู่ตรงไหน
อื ม
และอะไรคือบทเรียนสำหรับประเทศขนาดเล็ก ที่ต้องพยายามรักษาสมดุลท่ามกลางการแข่งขันของเหล่ามหาอำนาจในเวทีโลก นี่คือคำถามใหญ่ที่เหตุการณ์ในกัมพูชากำลังจะให้คำตอบกับเราในอีกไม่ช้านี้ค่ะ